เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม OKCITY จะมาจัดกิจกรรมที่ mcsg Server 1.6.4 กันนะครับ เป็นเซิร์ฟฟรีทุกคนเข้ามาเล่นได้ ใครอยากร่วมสนุกกับเราก็ ลองโหลดตัวเกมเซิร์ฟแล้วเข้ามาเล่นกันดูนะครับ IP ก็ ไปหาเอาเอง ครับ วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมดันรถกัน เล่นแค่นี้พอวันนี้เล่น6คน เอ้ย6คู่ ที่เหลือยืนดู จบ จบ ดี ทำดี เดี๋ยวจะอธิบายกติกาก่อนนะ อย่าเพิ่งดันรถกัน ขยับเข้าไป ขยับรถเข้าไป
เอ้ยอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดัน
โอเค
อยู่ริมไปเลยอยู่ริมไปเลย แจ๊
เอาแล้วนะ จะอธิบายกติกาก่อน ในระหว่าง2ทีมเนี่ย 2ห้องเนี่ย ใครที่ดันทีม ไม่ อย่าเพิ่งดันกัน รีบกันละ อธิบายก่อนนะ
ใครดันปรับแพ้ที่
กติกาก็คือคนที่นั่งอยู่ในรถห้ามออกมาจากรถอีกเลย ถ้าออกถือว่าแพ้ ถ้าตายก็ถือว่าแพ้เหมือนกัน ห้ามตาย แต่ห้ามออกจากรถนะ ไม่ว่าจะโดนหนีบโดนอะไรก็ตาม เพราะมันถือว่าเป็นด่าน ทีมไหนที่พาเพื่อนร่วมทีมที่นั่งอยู่ในรถเข้าเส้นชัยได้ก่อน เข้านี่คือเข้าไปเลยนะ ห้ามออกจากรถนะ ไม่ว่าจะเข้าไปแล้วก็ตาม ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะของห้องจะ เมื่อได้ผู้ชนะ2ห้องแล้วจะมาแข่งกันอีกรอบนึง จนกว่าจะได้ ทีมที่ชนะทีมเดียว เอ้า เริ่มเลย เริ่มเลย ไม่นับ ไม่นับด้วย ไม่มีการนับด้วย เริ่มเลยครับ เขาดันกันแล้วครับ
เอาละฮะตอนนี้เข้าสู่แข่งดันรถวิบากนะฮะ ทีมที่นำอยู่ตอนนี้ฮะทีมอะไรอ่ะ ดูไม่ออกก๊อต 159อ้าวโจนาธาน
นำพอๆกัน
USJ USG ก็มาโอ้โหตอนนี้ มาดูฝั่งนี้นะฮะเอาฝั่งนี้ยังไม่ถึงไหนเลย เอาละตอนนี้
ห้องนี้สู้ๆ
โจนาธานติดครับติดครับทีม USG ติดแล้ว เป็นโอกาสของเอาละครับก๊อต159ก๊อต159เข้าสู่ ครึ่งทางแล้วนะฮะ
พยายามอย่าดันกันเองนะ เอ้า มีรถอุปสรรคอยู่ด้วย ลืมเก็บรอบที่แล้ว
โอ้ย
ปล่อยมันไป
เอาละฮะตอนนี้อ้าวก๊อต159โดนดันกลับครับตอนนี้
นะครับ
ดูอีกฝั่งนะฮะโอ้ฝั่งนี้ยังไม่ถึง ตอนนี้อีกฝั่งกำลังนายเทพซ่านำอยู่ฮะ แต่ฝั่งนี้ไปได้ไกลมากแล้ว เอาละครับตอนนี้เดอะชักเกอร์แมนดันก๊อต159เข้าสู่รางนี้ โหใกล้เส้นชัยแล้วฮะ ใกล้เส้นชัยแล้ว ทีมชักเกอร์แมนนี่โหดมาก
ครับอีกนิดเดียวอีกบล็อก
ครับ 3ปึ๊บ
ดันเข้าไปดันให้เข้าดันให้เข้าอ๋อเข้าไปแล้วครับห้องนี้
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
ห้องนี้ได้ผู้ชนะแล้ว
เอาละมีห้องนึงมีห้องนึงโอ้ยใครนำเนี่ย ไนท์เทพซ่าโอ้โห
ครับไม่
วินบอกไนท์เทพซ่าตัวหนักไม่เอา
เฮ้ยด่านมันแคบไปหน่อยมันก็เลยต้องแย่งๆกัน
ใช่
นะครับ
ครับตอนนี้ ทีมนี้ครับกำลังแข่งกำลังเข้าแล้วโอ้โห
ด่านครับตัวหนักตัวหนักตัวหนัก
ปุ๊บปุ๊บ ตัวนะครับในเทพ
ไปไม่ได้ ตัวหนักครับ
โอ้เรียบร้อยครับ
โอเคครับ
กับนายเทพซ่าติด
ตายตาย ตายตายตาย
อ้าวตาย
ไม่เป็นไร ถือว่าเข้าไปแล้ว
พี่เข้าไปแล้ว
ได้ผู้ชนะสองทีมแล้วจ้ะโคตรเร็วอ่ะมาสองทีมนี้มาแข่งกัน
อ๋อจบเลย ที่เหลือตายที่เหลือตาย
ที่เหลือจะไปไหนก็ไปไร้ประโยชน์แล้ว
ก็เจ็บ
มีนายเทพซ่าแล้วใคร
ทำไมไม่ขับออกคืออะไร มีก๊อต159เอ้ยใช่ปะ ใช่159ปะ มีใครมั่งที่ยกมือหน่อยใครที่เข้าเส้นชัยเมื่อกี้
อีกคนอ่ะอีกคนของทีม
เงียบ ก๊อต159มีก็แล้วก็มีเทพ USG ป่ะ
โอเคมา ครั้งนี้ครั้ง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 รอเรือครั้งรอลิง มา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา ก่อนออกจากรถ
พี่เนมเลือน
ออกจากรถมาก็โอเค
ขอมั่ง ขอมั่ง
สลับคนนั่ง เอาเริ่มเลยครับรออะไรครับเริ่มได้แล้ว นะครับเขาเริ่มดันกันแล้วอยู่ที่ห้องที่สามไม่มาดูกันเหรอกรรมการ
ครับ
นี่ห้องนี้
เอาละครับตอนนี้ครับทีมก๊อต159กับชักเกอร์แมนกำลังหูดันละดันแล้ว
นะครับ
ไหนฮะ โอ้ยสมจริงครับ อะไรเนี่ย ทีมวินเนี่ยเขาบอกว่าใส่กรอบเพชรแล้วมันจะหนักตัว
<laughs> ใช่เหรอเกี่ยวเหรอ
ไม่ถอดเกราะเหรอ
ใช่เหรอ
ดูดิมันดันช้ามากอ่ะ
เอ๊ะแต่เราก็เห็นดันชานะ
เฮ้ย ไม่คิดจะถอดก่อนหน่อยเหรอ
นี่ลองถอดเกาะดิมันเร็วขึ้นไหมอยากรู้เหมือนกัน
เออถอดก่อนดิถอดก่อนดิถอดก่อนดิเออดันดิ เนี่ยดูดิโคตรเร็วเลย
เรื่องช้าดี โหนี่ทีมนี้ชิลเลยครับเขาไปอย่างสบายๆเหมือนกับกระต่ายกับเต่า
โหตอนนี้ สุดท้ายก็ตายตาย
เออสุดท้ายกระต่ายหลุดเดี๋ยวดูกระต่ายหลุด
ไม่ครับไม่มีน้ำหนักคำ
เออใช่ <laughs> มันมีน้ำหนักที่ไหน
แล้วตอนนี้ ครับกำลังเข้าแล้วกำลังเข้าแล้วเรียบร้อยยัง
ยังยังยัง
เอายังเอาติดเอา
กระต่ายหลับ
พี่ทางเข้าปิดพี่ทางเข้ามันปิด
เอาปิดเหรอ <laughs> เดี๋ยว เออนะทางเข้าปิด
โอ้ ลุงแย่ เรียบร้อยครับทีมแจ็คแมนชนะแล้ว
โอเคจ้าทีมนี้ชนะเนี่ยทีมที่ตายเนี่ยชนะมา
เย่เย่เย่เย
รับรางวัล่ ว่าแต่รางวัลอะไรดีไม่ได้เตรียมไว้ อยากได้อะไรรถรางใช่ รางรถไฟ
ห่อ รถรางเอนชานไม่ใช่แล้ว มีคนบอกอีกหนึ่งรอบอ่ะพี่
อ๋อ เดี๋ยวสิ อ่ะโคเพชร คนละก้อนคนละก้อนนะ อีกรอบเหรอ
เฮ้ยใจเย็นๆ 1.8มีอีก
อะไรแค่
1.8 นี่อีก
จัดอีกรอบก็ได้ที่จริงเวลายังเหลือ นะแล้วใครจะเล่นบ้าง มามามา เดี๋ยวคนเล่นเยอะขึ้นไปเล่นเกมอื่นกันดีกว่าปะ
พี่เคียวมาไง
เดี๋ยวพี่เคียวอยู่ด้วยละโอเคไปเล่นเกมอื่นกันคนเยอะแล้ว
อยู่ พี่เคียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมเสียงพี่ก้องก้องหรือผมคิดไปเอง
สปาวเลยสปาวเลย
ที่เปลี่ยนใช้หูฟัง
อ๋อ
<laughs> เสียงเปลี่ยนไป
พี่เคียวเปลี่ยนไป
<laughs> เล่นเนี่ยเล่นห้องใน spawn กัน เล่นทุบบล็อกมาเดี๋ยว 1.8 ก็ต้องเล่น เดี๋ยว
ลุงดึงด้วยลุง
ที่นี่จะน้อยใจ
ดึงด้วย
spawn ก่อน เดี๋ยวให้บิน
นั่นแหละ
ก็ spawn มาเอง
กระเป๋าแล้วเนี่ยลุง
อ่ะรอแป๊บ ใส่บันไดก่อน เดี๋ยวอ๋อเราแปะไม่กี่อันก็ได้บันไดแล้ว <laughs> อะไรครับกิจกรรมอยู่ใน spawn จ้า slash spawn หันขวาเจอเลย มีใครเดินบนใบบัวแล้วไม่ตกบ้างเนี่ย
หนู
<laughs>
นี่เดี๋ยวเดินให้ดู
เปลี่ยนบล็อกกัน
เนี่ยเดินให้ดูเลยเนี่ย สบาย
<laughs>
เนี่ยขึ้นได้แล้ว ใครอะเนี่ย
เอาเลยครับเล่นรอบเดียวนะครับวันนี้ รอบเดียวจบ เดี๋ยวกำหนดรางวัลก่อนเลยแล้วกัน อยากได้อะไรกันวันนี้ อ๋ออยากได้ bedrock โอเคได้ ได้ด้วยเหรอ ไปดูก่อนในคลังมันมีเท่าไหร่
สี่สล็อต เนี่ยใครพิมพ์สี่สล็อตเนี่ยฮะ
สี่
แย่มาก
ไม่
เจลแม่งเลย
ไม่ใช่ละเจลแม่งเลย
ไม่ ดูขอโทษ
<laughs> อ๋อโอเคแจกได้
สี่สล็อตเหรอลุง
bedrock ไง สีสล็อตก็แย่ละ
บอกแจกได้ผมนี่อึ้งไปเลย
<laughs> นี่ปุ่มอะไร <laughs>
ผมคนทรยศ
จะปิดประตูแล้วนะมีใครจะขึ้นมาอีกไหม
ล็อต 159
3 2 1 ปิดแล้ว
ไอ้ แล้วทำไมต้องเป็นเรา
<laughs>
แย่แย่ แล้วใครข้อผีเสื้อไว้ตรงนี้เนี่ยฮะ
เฮ้ยมันบินมาเอง เห็นผีเสื้อไหม
จะมีใคร มีคนเดียว
ใช่เหรอ มันบินอุ้ย
มันบินมาเอง เอาละครับ วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมทุบบล็อกกันนะครับก็
โอ้ใครขังผม
ประกาศทำไม ขังเหรอ ขังยังไง
ผมอยู่ในหัว ผีเสื้อเนี่ย
ไม่ใช่เรา อี
พี่เขียว
ปล่อยมันไป
<laughs> ปล่อยอันไหน
ไปพวกเราไปเล่นกิจกรรมกันเถอะ
<laughs>
เย่
กติกาง่ายๆ กติกาสากลเลย นี่เราจะบินอยู่ข้างล่างนี้ แล้วกด F1 แล้วจะทุบบล็อก 10 บล็อก ผู้เล่นที่อยู่ใกล้บล็อกที่เราทุบ เราจะไปหาทันที อ่ะ วิ่งได้ตอนนี้
เอาวิ่งจะวิ่งเอาวิ่งวิ่ง
ถ้าบอกให้หยุดคือหยุดวิ่ง ห้ามยืนบนบล็อกสีขาว ยืนได้แต่บนบล็อกทองเท่านั้น อ่ะ หยุด เตรียมตัวนะ 10 บล็อก 1 2 เดี๋ยว 3
โอ้ย
แบงค์ไม่หยุดแป๊บหนึ่งขอคิวแป๊บ
ได้ 3
รู้สึกว่าแบงค์ซ่าไม่ได้อยู่ท้องแน่เออ
4 5 6 6 7 8 9 ไม่มีละ ไม่มีรอบๆแล้ว 10 เรียบร้อย
เขาไม่เห็นเราเขากด F1 ไว้
เดี๋ยวคุมก่อนแป๊บนึง
เขากด F1 ไว้เขาไม่เห็นชื่อไง
เดี๋ยว <laughs> อุ้มบุญตกไปแล้ว แป๊บนึง แหลกๆแป๊บนึงเนาะ ค้างแป๊บนึง
แค่นี้ก็จบแล้ว
ทำไมเราค้างๆ โอเค อ่ะ วิ่งใหม่ วิ่งต่อ เตรียมตัวอ่ะหยุด หยุดหยุดวิ่ง10บล็อกนะ1เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวลุง
ใช้ผิด <laughs> เดี๋ยวในมือเราถืออะไรอยู่เดี๋
ไม่ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวเข็มทิศเดี๋ยว
ยวถือเข็ม
ลุงไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ละ
ทิศอยู่
ลุงไม่ใช่แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่วิ่งใหม่วิ่งใหม่
ไม่ใช่ละไม่ใช่
ไอ้โกง
แอดโกงด้วย
วิ่งใหม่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 
วิ่งจ้า
หยุด
เอาละนะเตรียมตัว
เดี๋ยวทำไมผมเห็นกอเพชรลอยได้
อ่ะหยุด1 2ไม่เจอใครรอบๆเลย3 4 5 6 7เดี๋ยว8 9 10
พี่ตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เรียบร้อย 10แล้วอ่ะวิ่ง
ตรงที่มีพวก
อ่ะหยุด เตรียมตัวนะ10บล็อก1 2ไม่เจอใครเลย3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวทำไมมันโล่งๆ อ่ะวิ่ง เพิ่มเป็น12บล็อกนะ อ่ะหยุด1 2 3 4 5 6
ตรงนั้นเยอะตรงนั้นเยอะลุงตรงนั้นเยอะ
7 8 9 10ลงมา10 11 12โธ่ไม่ล่วง อ่ะเปลี่ยนเป็น10บล็อกเหมือนเดิมวิ่งวิ่ง อ่ะหยุดได้ เตรียมตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เอ้ยเดี๋ยวเกินด้วยไม่เจอใครเลย
โคตรโล่ง เกินก็ไม่เจอลุง
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง เตรียมตัว อ่ะหยุดได้1 2ไม่เจออีกแล้วเดี๋ยว3 4 5 6 7 8 9 10ทำไมไม่เจอใครเลย ไม่เข้าใจ เอาวิ่งใหม่
วิ่งวิ่ง
อ่ะหยุด
จ้าวิ่งจ้า
หยุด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 1 2 3 4เดี๋ยวมันโล่งอีกแล้ว5 6 7 8 9 10เดี๋ยว ข้างบนมีคนไหม
มี
มีพี่มีเหลืออยู่ประมาณ5 6 7 8 8คนรวมผมด้วยกับพี่เนน
ทำไมทุบไม่โดน เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ มือลุงไม่มีหรือมือลุงไม่ดี
<laughs> อ่ะเตรียมตัวนะ อ่ะหยุด
ตรงเนี้ย ตรงที่พุขึ้นอะ
<laughs> ไม่เห็น 2 3 4อ้อเจอแล้ว
โดนนาที
5 6 7 8 9 10เอ้ยไปไม่ถึง อ่ะวิ่งวิ่ง ครั้งนี้20บล็อกแม่งเลย อ่ะหยุด 1เฮ้ยเจอแล้วเจอตีนใครก็ไม่รู้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 20ใช่13
บายบาย
14 15 16 17 18 19เดี๋ยว20
13 6
<laughs> พอดี
โดนพอดีเลย
เอาเลยครับวิ่ง
เหลืออยู่2คนที่จริงมีอยู่4คนแต่มีพี่เนนกับผมด้วย
เหลือ2คนเองเหรอไม่ใช่ละ
เหลือ2คน
แป๊บหนึ่ง อ่ะทำไมค้างค้างคนเดียวสินะ
ใช่
อ๋อ โอเคอ่ะยืนอยู่บนบล็อกทองทุบทีละ5บล็อก ทุบไล่อ่ะทุบไล่จนกว่าจะเจอ เลือกเลยเลือกเลย อ่ะหยุดหยุดเลือก จะทุบแล้วนะ 1 2 3 4เฮ้ยเจอแล้วไข่ แล้ว skin คล้ายๆกัน <laughs> 6 7นี่สตาฟใช่ไหม แย่
ใช่
<laughs> 9เฮ้ยไม่เจอใครเลย
มาทั้งคู่เลยครับ เดี๋ยว CMTV หยุดวิ่งก่อนอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมก่อนอยู่ที่เดิมก่อน
2 13 4 15 16 7 18 19เดี๋ยวไอ้2คนข้างบนมันหายไปไหนกัน
เดี๋ยวเซิร์ฟแลกใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยว
ไม่เจอเอง
เอ้า
อ้าวเจอแล้ว
ตายเลย
<laughs> ลองฮะลอง
อุ้มบุญลอยได้
เอาหลุด
<laughs> อ้าวโหอยู่ใกล้กันด้วยอีกคนใคร
โอ้โห KMTV ได้รางวัลนะจ๊ะ
ได้ bedrock ไปจ้าได้
อ๋อ
bedrock ด้วยนะ เพิ่งเข้ามาเล่นแท้ๆ
นี่ของพิเศษผู้หนึ่งอัน อ๋อ
<laughs>
ได้จากพี่เนนเมื่อกี้เลย
โอเคจ้ากิจกรรมวันนี้จบแล้ว ขอตัวลาไปก่อน
ไหนจุดโชว์ดิจุดโชว์
<laughs> แล้วเจอกันใหม่วันหน้านะครับสวัสดี
KMTV จุดโชว์ดิ อ๋อ
บ๊ายบาย